ครับพี่น้อง พามาไต่เขียดอีโม่กบน้อยเนาะครับพี่น้อง พี้ เอา เบิ่งเฮาสิคุบได้บ่นี่ คุบได้บ่ คุบได้บ่ เอา คุบได้บ่ คุบได้บ่ ได้บ่นี่ คุบได้เลยพี่น้อง อีโม่น้อย เขียดอีโม่น้อย เอาบ่ตัวน้อยๆ นี่ เบิ่งพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยๆ เขาเหยาะอยู่นี่ ตัวน้อยๆ น้อยๆ นี่พี่น้องเบิ่งนี่ น้อยคักน้อยแน่ เนาะครับ เพิ่น กบน้อย กบน้อยพี่น้อง ออกไปจ้อย
ตกน้ำ
เบิ่งพี่น้อง เออ โทรศัพท์ก็สิตกน้ำเพราะโทรศัพท์ได้ปะนี้ อ๋อ โอ้ย กันตยา ป๊าด พี่น้อง พุ่นเต็มอาญะอยู่ ได้หลายเลยพี่น้อง โอ้ มืออาชีพเนาะ กับมืออาชีพกับมือสมัครเล่นเนาะ โอ้ พุ่นน่ะ จับบุมบัมบุมบัมอยู่พุ่น พุ่นน่ะ กันตยาไวคัก โอ้ย โอ้ย สิตกน้ำ พี่น้องใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งแหน่ ได้พอละติ พุ่นน่ะ เห็นบ่ ได้แล้ว หลายเติบแล้ว ยังมันตั้งกล้องบ่ได้เนาะ กันตยา ข่อยก็ นี่ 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 ตอนแรกคือบ่ค่อยเมาปานใดวะ หลังๆ คือเมาเอา เออ แม่นอยู่ แข้วเว้าคือกันล่ะ
มันบ่ถึงเด้
มันบ่ถึงติ
หัวงูเด้อ หัวงู
ใส่ หัวงูจับเลย เบิ่งเนี่ย เขาจับเอา จับเอาอยู่ กันตยามืออาชีพเนาะ จับเลย ข่อย นี่เดี๋ยวตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เดี๋ยวข่อยจับเบิ่ง ข่อยจับเบิ่ง เสร็จแล้ว ไปละ ไปละพี่น้องเอ้ย เต็มเลย อันนี้อยู่ข้างบ่อ บ่อฮวกบ่ เห็นบ่
บ่ บ่สะอาดปานใดดอก
อันนี้คืออันเพิ่นมาธรรมชาติแม่นบ่ กันตยา เฮาบ่ได้
อันนี้บ่ได้เลี้ยง
อันนี้บ่ได้เลี้ยงเนาะ บ่ได้เลี้ยง เพิ่นมาอยู่คอยกินหัวอาหารนำติ คือจั่งใด
มันใหญ่เต็มที่แล้วมันก็เป็นกบ เป็นกบน้อย สอนออกบ่ทัน
สอนออกบ่ทันก็เป็นกบน้อย มาพี่น้องเบิ่งเตรียม พุ่นน่ะ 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 พอหัว โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ใส่ให้เจ้านำแหน่จักโต
เอา เต็มอยู่
ผมเพิ่นนั่น <laughs> ใส่ตัวใดให้ข่อยจับนำแหน่เบิ่งเปียง ใส่อยู่หม่องใดเดี๋ยวนี้ ข่อยย้านกล้องข่อยตกน้ำแม่นหยังดอก ใส่หม่องใดตัวใด เออ นี่เด้ หัวเมาลับมาแล้ว มาแล้ว พี่น้องเอ้ย มาพี่ นี่พี่ มันบ่นี่ได้อยู่ นี่ก็ได้ โอ้ นั่นหัวไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ใส่ละ ใส่นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เจ้าจี้ไว้เด้อ ใส่ละ ไปแล้ว ไปนี่ นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง พี่น้อง นี่ นี่ตัวหนึ่งเนาะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ออกไปแล้ว บ่ทันพี่ เฮาคาแต่นำกล่องเฮานี่แหละ พุ่น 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 ตัวหนึ่ง พุ่นตัวหนึ่ง พุ่นตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เอา เจ้า เห็นบ่ เจ้าบ่ส่องมันแล้วแหม มันไปแล้ว ไปใส่ละ เอา ต่อ ต่อเลยกันตยา พุ้นน่ะ มันชำนาญเนาะ มืออาชีพเนาะ มีฮอดผักบุ้งบัดนี้
อันนี้คือฮวกมันเป็นขาแล้วนี่
บ่อนี่นะ
แม่น นี่มันตัวน้อยเกิน
อ๋อ เป็นขาแล้ว
นี่ เป็นหยังที่ว่ามันเป็นกบแม่นบ่ เฮาบ่ได้ขายมันนี่
บ่ได้ขายก็ เออ ก็เป็นกบน้อยแล้ว
ธรรมชาติแบบนี้ล่ะ
เออ ก็เต้นออกไป ก็สิเต้นออกไปติบัดนี้
นี่เด้นี่ มันก็ใหญ่ไปเรื่อยๆ
นี่มันก็คือ นี่ล่ะ ธรรมชาติ ผลิตผล ผลิตภัณฑ์ของ ก็มาจากฮวกอะเนาะ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เห็นบ่นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับ กบน้อย กบน้อยพี่น้องนี่ นี่แหละเนาะ ฝนตกใหม่ก็สิแคะๆ แหน่อยู่ เอาได้บ่ ใส่เบิ่ง
ได้แล้วเนาะ
ใส่เบิ่งบ้างแหน่
ทำ
โอ้ มีโตใหญ่พี่น้องพี่ ป๊าด ไปต่อเร็วๆ ไปนี่ ชุดพุ่น พุ่นชุดหากบพุ่น พี่น้องมีฮอดหอย นี่หอยหยัง หอยหยังกันตายานี่ นะ หอยอะไร หอยเชอรี่แอนเหรอ เชอรี่เหรอ ผมว่ามันพวบสามเลยเหรอ <laughs> มันเข้าคู่สาม ไม่ใช่สามแล้วนี่ เห็นไหมเนี่ย หรือยังไงเนี่ย สอง สองนะพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อยนึง หน่อยนึง ใส่ ตาก็บ่ดีดอก <coughs> เฒ่าแล้วเนาะ ใส่นี่ติหน่อยนึง นี่ติ นี่พี่น้องหน่อยนึง อันนี้มันต่างกันจั่งใด หอยเชอรี่กับหอยนานี่
ปากมันบาง
ปากมันบางใช่ไหม อันเปลือกมันก็จะบาง มันก็จะเป็นสีอันนี้เลยเนาะ เห็นปะ ให้ยังไง บ่ได้ติ ใส่ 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 มันได้ ใส่ ข่อยคือเหลียวบ่เห็น นี่ติ อ๋อ นี่นะพี่น้อง นี่เห็นบ่
ในน้ำ
ไหน นี่ นี่ไง ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวตีนตัวสอง
โอ้ พี่ พี่น้อง พี่ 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 โอ้ย พี่ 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 โอ้ย เต็มอาญะเลยพี่น้อง พี่ เห็นบ่ เต็มมืออาญะเลย นี่หอยเชอรี่แอน แม่นบ่ คันงมอีกก็สิเห็นอีกอยู่เด้นี่ เฮ็ดจั่งใด เบิ่ง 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 เบิ่งแงนให้เป็นจั่งใด ใช่เบิ่ง ป๊าด ได้ทั้งกบทั้งหอยบัดนี้ เอาไป ไปบัดนี้ พี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนี่
สองตัว
สองตัวติ อยู่หม่องใดล่ะ สองตัวนี่ สองตัว
จับให้มันได้สองตัว
เออ โอ้ บ่ได้จักตัว ข่อยย้าน ข่อยย้านโทรศัพท์ข่อยหล่น
เอามือปล่อยกบไปทั้งสองตัว
มันโดดเร็วอยู่เด้ยา
บ่เร็วดอก
เอากบบ่
บ่เร็ว ย้านโทรศัพท์หล่นเนาะ
ออกจากมือเนาะ
ย้านโทรศัพท์มันหล่นเนาะ เอาใส่เบิ่ง อย่าเพิ่งไปดิล่ะ ก็บอกที่ก่อพอแล้วจังซี่แหม ให้มันตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว เดี๋ยวล่ะ
สามตัวมันได้
เออ นี่เห็นบ่น่ะ เอาเจ้าจับติล่ะ ข่อยสิถนัดติเนาะ
เจ้าก็เซียนเลย
เออ บ่ มันนั่น เนี่ย เห็นบ่ จับเอา จับเอาพี่น้อง
เอา
<laughs>
ใหญ่จังว่าจังได๋
ข่อยคือตั้งท่าไกลแท้
มืออาชีพกับมือสมัครเล่นเนาะ
ตั้งท่าอย่างเดียวอะ
โอ้ ก็แนวบ่ได้เนาะ คือมันย้านกล้องโทรศัพท์ตกน้ำ ง้างแล้วง้างอีก ใส่หลังได้ ได้บ่นั่น พุ้นน่ะ โอ้ย เนาะ มืออาชีพเนาะ นั่นไงตัวหนึ่งนั่น ใช่ไหมน่ะ ตัวหนึ่ง อันตัวหนึ่ง แม่นว่ากันยานั่น แม่นข่อยเห็นแม่นว่าถืกบ่นั่น
ใกล้ๆ เราบ่เห็นดอก
นี่แม่นบ่นี่ เห็นบ่นี่
น้อยๆ
<laughs> เอากะเนาะ มาหาลางเทื่อ ก็เบิ่งเปียงเนาะ ตาบ่ดี อ้าว ได้แล้ว พุ้นแบ่งสมาชิกพุ้นมาหยังบุญนั่น ไฟก็เบิด บ่มีไฟอีกต่างหาก โอ้ย เอาพี่น้องเด้อ เนาะ เอาจังใดเฮาก็ โอ้ เบิ่งหลายแน่ ใส่ พี่นะมันลอยอ่องลอง ท่าหยังนี่ ท่ากรรเชียงติ คือท่าฟรีสไตล์ ป๊าด พุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่งหน้าคนจับกบ <laughs> ขนาดเมาๆ เด้นี่ เอา โอ้ย ฝุ่นนั่งเสากันก็มี บ่ไฟเบิดบัดนี้ เอา จังใด มีแต่คนเมาๆ ใส่กัน
เอาละย่างไปย่างไป
เอาจังซี่แหล้วเนาะ เดี๋ยวข่อยเห็นพี่น้องข่อยจับกบก่อนเด้อ ข่อยบ่ถนัด เออ ไปเทรอบนึงแล้วเนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปจับกบก่อนเด้อ คาตาไทย
พรุ่งนี้เราจะทำแบบเดียว
เออ เนาะ เดียวเดียว เดี๋ยว เออ ได้หลายเลย ฝุ่นเห็นบ่เนาะ จังใดก็ เบิ่งนี่ เบิ่งหน้าคนใดบ่นี่ <laughs> ฝากรับชม เบิ่งสมาชิกเนี่ย <laughs> จังใดก็ฝากรับชมนี่นะ เอาฝากให้แน่นั่นแล้ว ฝากเบิ่งบ่ ให้จังใด
ค่ะ
ฝากอะไรล่ะ
ช่องอะไรไม่รู้
เออ นั่นแหละ ช่องอะไรนั่นแหละเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ